เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่
เอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหัดทำเมนูไข่ลูกเขยนะคะ เริ่มจากการต้มไข่ก่อนนะคะ เราก็จะทำไปวัดด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ย่ากินด้วยนะคะ แล้วก็ต้มไข่สิบฟองเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาแช่น้ำมะขามเปียกทิ้งไว้นะคะ แล้วก็จะมาหุงข้าวเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกหอมแล้วก็หั่นหอมนะคะ ก็คือหอมแดงนะคะ แล้วก็จะมาปอกไข่ ปอกไข่เสร็จแล้วก็จะมาเทน้ำมันใส่กระทะเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ทอดไข่เลยนะคะ ให้มีสีเหลืองสวยงามนะคะ ก็คือไข่ขาวก็คือแบบจะกรอบนะคะ แต่อย่ากรอบมากนะคะ มันก็จะแห้งแล้วก็แข็งกระด้างนะคะ ก็ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทอดหอมแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันนะคะ ค่อยๆเจียวนะคะ ก็จะใช้เวลาเจียวนานอยู่พอสมควรนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จะมาเจียวพริก แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็เตรียมเครื่องเคียงเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะทำน้ำราดนะคะ ก็คือใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ ต่อมาก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามใจได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็เคี่ยวๆด้วยนะคะ แบบเคี้ยวให้มันส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ตักชิมดูเลยนะคะ ก็อร่อยนะคะ ก็ต่อมาเราก็จะมาล้างผักชี แล้วก็จะนำมาหั่นนะคะ เพื่อที่จะนำไปโรยหน้าเมนูไข่ลูกเขยนี่แหละค่ะ ก็ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่นะคะมา เทใส่กระทะเลยนะคะ ที่มีน้ำราดอยู่นะคะ แล้วก็จะ ใส่หอมเจียว แล้วก็ใส่พริกทอดเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะต่อมาเราก็จะมาใส่ผักชีลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะตักไว้ไปวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรามาตักเอาไปให้ย่าลองกินดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็จะมาตักข้าวสวยร้อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปให้ย่า เลยนะคะ นี่
เป็นจั่งใด
ย่าก็กำลังชิมอยู่นะคะ
เอ้ ย นี่นี่ เออ เยี่ยม ย่าบอกว่าแซ่บ เดี๋ยวปอยสิเฮ็ดกับข้าวมาให้กินอีกเด้อ ปอยหาเฮ็ด
ย่าก็บอกว่าอ